สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ ทุกท่านด้วยนะครับ คุยกันเรื่องการงาน การเงิน ความรัก เตือน แล้วก็โชค ห้าใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ โอเค เรามาดูกันนะ ใบที่หนึ่งครับ คุยเรื่องการงานก่อนว่าด้วยเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์ ใบที่หนึ่ง โอ้โหห้าไม้ ห้าไม้เนี่ย มันแปลได้หลายนัยยะ แต่นัยยะเนี้ยที่ผมเห็นคือช่วงนี้นะครับ การงานของคุณนะจะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตา จากเดิมที่เคยทำงานอยู่เงียบๆคนเดียวก็จะได้พบเจอกับผู้คนมากมายมากขึ้น ห้าไม้ อาจจะมองว่านักเรียนหลายคนอาจจะมองว่าอาจารย์ ห้าไม้เนี่ยมันมีเรื่องของความขัดแย้งหรือเปล่า โอเค ความขัดแย้งนั้นเป็นหนึ่งใน keyword ของไพ่ใบนี้ แต่ในความรู้สึกเอาในความรู้สึกเราก่อน เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากแน่นอนเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆแน่นอน แต่จะขัดแย้งไหมหรือจะไม่ขัดแย้งหรือจะอะไร อยู่ที่คุณภาพ ของราศีสิงห์แต่ละคน บางคนก็ขัดแย้งไง แต่บางคนก็ได้เจอผู้คนเยอะแยะไปหมดเลย มันแปลได้หลายกรณีหลายทิศหลายทาง โอเคไหมแต่ภาพรวมคือเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆจะขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้งว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราถามว่าการงานเป็นอย่างไรใช่ไหมอาจจะมีเหตุให้ขัดแย้งกับคน จำนวนมากๆก็ได้ หรือจะได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนวิชาการกับคนมากๆก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่ต้องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก พอเกี่ยวข้องกับจำนวนมากจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่คุณภาพของชาวราศีสิงห์แต่ละคนแต่ละท่าน อันนี้เก็ตไหม เพราะว่าอะไร เราดูเป็นภาพรวมราศีสิงห์เราไม่รู้หรอกว่าจำนวนคนที่เข้ามาดูเนี่ยกี่คน แต่ละคนใช้เป็นเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้ตามธรรมชาติแล้วใช่ไหม100 คนก็100แบบ100 คนก็100เรื่องราว แต่ใน100เรื่องราวภาพรวมคืออะไร คนหมู่มากคนจำนวนเยอะเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนอันเนี้ยใช่ จะขัดแย้งไหม จะพูดคุยกันดีๆไหมได้ร่วมงานกับคนมากไหมก็แล้วแต่แต่ละคนแต่ละท่านเราไม่ฟันธงแต่ถ้าเมื่อไหร่คนที่มาอยู่ตรงหน้า ฟังดีๆนะคนที่มาอยู่ตรงหน้าแล้วเราคุยเราดูดวงเขาอะเขา จะบอกได้ว่าขัดแย้งหรือจะยังไงถูกปะ แต่นี่เราดูภาพรวมแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวแต่ละแบบปะปนคะเคล้ากันไป แต่จะบอกว่ามีเรื่องของการขัดแย้งกับคนหมู่มากได้ไหมมันก็มีโอกาสเพราะว่าการทำงานร่วมกับคนเยอะๆก็เป็นเรื่องของปกติที่ต้องมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น มันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปอันนี้เราเข้าใจใช่ไหมมันเป็นกฎธรรมชาติทั่วๆไป มันมีทั้งคนที่ดีคนที่ไม่ดี ต้องทะเลาะบ้างไม่ทะเลาะบ้างเรากำหนดไม่ได้ของแบบนี้นะ เราจะไปกำหนดว่าเราจะเจอคนดีๆคนนิสัยดีๆก็เป็นไปไม่ได้อะ มันก็ต้องมีคนหลายๆนิสัยปะปนคละเคล้ากันไปอยู่ที่ว่าเราจะควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นได้ดีมากน้อยเพียงใด โอเคนะการงานเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆการเงินล่ะ การเงินเป็นสี่ดาบ โอ้โหนิ่งเงียบสนิทกริบการเงินนี่เงียบกริบเลย เงียบแต่ยังพออยู่ได้อยู่นะ ไม่ได้หวือหวาอะไรแต่การเงินในสี่ดาบโอ้โห อย่ามาคุยเรื่องนี้เลย การเงินนี่แย่มาก นะราศีสิงห์ งานเจอคนกับเจอคนเยอะๆการเงินก็เงียบเงียบเป็นสี่ดาบโอ้ย ความรักล่ะ ความรักเป็น Wheel of Fortune ช่วงนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็อยู่ที่คุณภาพของแต่ละคนอีกแต่ละคนก็มีความรักที่ไม่เหมือนกันแต่ที่แน่ๆรู้เลยว่า Wheel of Fortune มันมีการเปลี่ยน ในที่นี้คืออะไรเปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนทุกสิ่งอย่าง เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าสิงห์แต่ละคนจะเจออะไรแต่ที่แน่ๆเจอการเปลี่ยนแปลงกับความรักแน่นอนความรักทำให้ตัวคุณเองเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ จากที่ไม่เคยทำก็มาทำก็ได้ด้วย ถูกป่ะความรักมันทำอะไรได้ทุกอย่างมีพลังทำอะไรก็ได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นความรักราศีสิงห์ช่วงนี้จะเจอกับการเปลี่ยนแปลง ส่วนการเปลี่ยนแปลงจะดีหรือไม่ดีหรือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณภาพของแต่ละคน เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าคืออะไร โอเคไหม ทีนี้เรามาดูต่อไพ่เตือน เตือนว่ายังไง ช่วงนี้อาจจะต้องคอยศึกษา คอยดู ในเรื่องของเป้าหมาย Hermit เป้าหมายเป็นหลักเกณฑ์สำคัญเพราะฉะนั้นไพ่เตือนมาบอกว่าตอนนี้นะ ให้ดูที่เป้าหมายเป็นหลักคุณมุ่งมั่นที่จะทำอะไร จงโฟกัสในสิ่งนั้น อย่าได้เผลอไผอย่าได้เผลอ จงทำตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ Hermit คืออะไรอีกมันจะมีเรื่องของคำเตือนเรื่องของคำสอนเรื่องการถ้าเราเห็นอะไรซ้ำๆซ้ำๆเหตุการณ์ ซ้ำๆมากๆเราต้องเอะใจได้แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่าง โอเคแต่ที่แน่ๆ Hermit นี่แหละคือให้เราอะ ทำอะไรแล้วแต่ให้เรามุ่งที่เป้าหมาย เป้าหมายนี้คืออะไรสิ่งที่เรากำหนดไว้ ว่าปีนี้เราจะทำอะไรเราจะต้องประสบความสำเร็จอะไรบ้างให้เราเอาเป้าหมายตรงนั้นเป็นหลักเป็นเกณฑ์ โอเคนะทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของโชค The Moon ครับหวังพึ่งพาอะไรไม่ได้ครับโชคมาจากไหนโชคมาจากตัวเราเอง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะทำ ถ้าคุณไม่กล้าโชคก็ไม่เกิดขึ้น ทุกการเปลี่ยนแปลงมันมีโชคแฝงอยู่ในนั้นนะ The Moon นะ เพราะฉะนั้นถ้าถามหาโชคลาภ The Moon บอกไม่มีโชคนะครับพึ่งพาตัวเอง การพึ่งพาตัวเอง ก็คือโชคอย่างหนึ่ง งงไหม คำว่าโชคเนี่ยคือไม่ได้มีโชคจากคนอื่นแต่มีโชคจากตัวเรา อย่างนี้ฟังงงไหมไม่งงนะเข้าใจได้นะ ตัวเราเองกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆมันมักจะมีโชคเข้ามาใหม่ๆเสมอ ถ้าเรายังทำอะไรเก่าๆเดิมๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ป่ะแต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มทำอะไรใหม่ๆเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงนั้นคือโชค เป็นต้นเหตุของโชคที่ดีถ้าเรา ทำในสิ่งที่ดีไว้ผลมันต้องออกมาดีแน่นอนนี่แหละคือโชค เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าราศีสิงห์ช่วงนี้นะเป็นจังหวะของการโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายเป็นหลัก คุณมีเป้าหมายอะไรอยากจะทำให้มันสำเร็จ โอกาสนี้แหละทำให้มันสำเร็จ นะ สรุป ย้อนกลับมานิดหนึ่ง มีนักเรียนนักศึกษาสงสัยคำว่าสี่ดาบในตำแหน่งการเงิน สี่ดาบในตำแหน่งนะสี่ดาบคืออะไรเราต้องกลับมาย้อนดู การพักการหยุด การเงิน เป็นช่วงจังหวะของการหยุดพัก หยุดพักอะไรอ่ะหยุดพักแต่ก็ยังมีรายจ่ายเป็นปกติแต่มันไม่มีเงินใหม่ๆเข้ามา มันไม่มีเงินใหม่ๆเข้ามามันไม่มีโอกาสมันไม่ได้ใช้เงินราศีสิงห์ แต่อยู่ได้ไหมอยู่ได้ อยู่แบบนักบวชอยู่ได้อยู่แบบพระอยู่ได้ไม่ได้ใช้เงิน ไม่ได้แบบว่าต้องใช้เงินมากมายอะไรขนาดนั้น มันเป็นสี่ดาบผมมองว่า คุณต้องคิดทบทวนหาช่องทางหาวิธีมันเป็นโอกาสมันเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณจะต้อง คิดหาวิธีแล้วว่าเอ๊ะ เราจะมีรายได้เพิ่มมาจากทางไหน เพราะว่าสี่ดาบคือการคิดทบทวน การหยุดพักเพื่อทบทวนบางสิ่งบางอย่าง ช่วงนี้ราศีสิงห์หลายคนอาจจะกำลังวางแผนในเรื่องของการหารายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทางก็เป็นไปได้ อันนี้ค่อนข้างจะโฟกัส ตรงไปที่ราศีสิงห์ว่า จะมีการคิดวางแผน ในเรื่องของการหารายได้เสริม ขอเน้นย้ำว่ารายได้เสริมนะ เพราะว่ารายได้หลักตอนนี้มันนิ่งมากมันไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้คุณต้องหางานเสริมมาช่วย โอเคทีนี้มันจะไปเกี่ยวพันกับ5ไม้ ที่ต้องออกไปพบปะไปพูดคุยไปเจอกับคนหลายๆคน เพราะฉะนั้นการเงินคุณอาจจะต้องอิงกับคนหลายๆคนก็ได้ด้วยเช่นกัน โอเคไหมอาจจะต้องอิงกับคนจำนวนเยอะๆผมยกตัวอย่างได้เลยราศีสิงห์ตอนนี้นะเทศกาลงานวัดเห็นปะถ้าคุณขายของคุณก็ต้องไปเจอกับคนเยอะๆถูกไหมพอคุณไปเจอเยอะๆคุณทำงานเยอะสี่ดาบคุณไม่มีเวลาไปใช้เงินหรอก เพราะว่าอะไรคุณต้องคอยทำงานสมมุติว่า งานวัดมีช่วงเวลา5วัน เนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยคุณก็ไม่ได้ไปใช้เงินใช้ทองอะไรเพราะว่าคุณก็ต้องเฝ้าร้านคุณก็ต้องขายของอาจจะ ใช้ในการซื้อวัตถุดิบ แต่มันก็ไปอยู่ในโหมดของกระบวนการในเรื่องของการใช้เงินเพื่อการทำงาน ถูกต้องป่ะ เราต้องเข้าใจในเรื่องของบริบทของแต่ละคนแต่ละท่านเพราะไพ่แต่ละใบเนี่ยจะนิยามความหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ อารมณ์จะประมาณนี้นะครับ เห็นห้าไม้อะยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงอะแสดงว่างานอะ ดีนะ เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆผมเห็นภาพใบเนี้ย เป็นลักษณะของคุณกำลังขายของแล้วคนมารุมมาตุ้มอะโอ้โหขายดี อารมณ์ประมาณนั้น ไม่มีเวลาไปใช้เงิน <laughs> บอกว่าไม่มีเวลาไปใช้เงินก็ได้นะใช้คำนี้ก็ได้ว่าสี่ดาบนอนพักเลย หรือบางคนบางท่านในเรื่องของการเงินหมดไปกับการรักษาตัว ก็เป็นไปได้ หมดไปกับการรักษาตัวหรือหมดไปกับการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน นี่คือรายจ่ายถ้าเรามองให้เป็นรายจ่ายนะ หมดไปกับการรักษาตัวหมดไปกับการ พักผ่อนหย่อนใจ แต่ถ้าคนบอกว่าอาจารย์มองเป็นรายได้ได้ไหม4 ดาบ รายได้มาจากการที่คุณ ไปช่วยให้เขารู้สึกสบาย ช่วยเขารู้สึกสบายไงคุณอาจจะไปขายที่นอนหมอนมุ้ง อากาศหนาวคุณอาจจะขายเครื่องนุ่งห่ม ที่นอนอุ่นๆผ้าห่มหนาๆอย่างนี้ก็เป็นไปได้คุณก็จะมีรายได้มาจากการขายที่หลับที่นอนอุปกรณ์เกี่ยวกับการนอน เห็นไหม มันยังไงก็ต้องเกี่ยวกับคนหมู่มากเพราะคนจำนวนมากๆมาซื้อเห็นไหมมันก็ห้าไม้อะมันจะเอาเวลาที่ไหน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งคนอื่นถูกปะคนมีแต่แย่งกันซื้อของของคุณน่ะ มองเห็นถึงแบบนี้นะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับพวกที่นอนหมอนมุ้งอุปกรณ์เครื่องกันหนาวอะไรพวกนี้ผมมองว่าคุณน่าจะมีรายได้ดีจาก การทำตรงนี้นะครับผมส่วนในเรื่องของความรักมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ถ้าคุณตอนนี้คุณบอกว่าคุณขายของดี แน่นอนแหละถ้าทำงานอยู่กับแฟน มันก็เฉยๆอ่ะ มันก็เฉยๆเพราะว่ามันก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ใช่ปะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณกับแฟนไม่ได้อยู่ด้วยกันช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่ว่าคุณกับแฟนคุณนั้นต้องห่างกัน เห็นไหมมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นนะอยู่ที่แต่ละคนไงคุณภาพของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน โอเคนะครับสุดท้ายแล้ว Hermit มาเตือนนะ Hermit มันบอกมานะว่า ให้เรา ดูที่เป้าหมายตั้งใจทำอะไรไว้ขอให้สำเร็จ ขอให้จริงจังขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นในอีกไม่ช้านะครับราศีสิงห์นะ โอเคจบแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับหรือผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ